สวัสดีครับ ช่อง Akaram 15 นะครับ วันนี้ก็จะให้ดูกบ ไซส์เล็กนะครับ มาดูกันครับ ว่าไงครับ จับผิดอะไรได้ไหมครับ มี4กล่อง และกล่องนั้นคืออะไรเอ่ย แช่หลักครับทิมเอาไว้ครับ ถ้าแนวทายถูกไหมครับ ก็คือกบ น้องกบกับดาวกบไปแล้ว อีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆก็ใช้คำว่าอีกก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าเพิ่งตายนะ เพิ่งเป็นตัวแรกของผมที่ผมเลี้ยงแล้วตายนะครับ ก็เศร้าใจมาก วันนี้กลับมานะครับ จากที่ทำงานนะครับ เข้ามาในห้องก็เห็นเจ้ากบตัวสีเหลืองนะครับ Mango เจ้า Mango มันตัวใหญ่มากเลยครับ ผมก็เอ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จัง ตัวกลมป๊อกเลย ผมก็เข้าไปดู โอ้ย มันตัวใหญ่มากเลย มันทำอะไรมา ไปกินควายมาได้ไงวะเนี่ย ผมก็ไปเคาะเคาะ ไปจับมันดู เอ๊ะ มันไม่ขยับ มันนิ่ง เคาะเคาะกล่องดู อ่ะ มันหลับหรือเปล่า เขย่ากล่องก็แล้ว เอียงกล่องอะไรก็แล้ว มันก็ยังนิ่งอยู่ บางทีเอียงกล่องเยอะๆ มันก็ถลายไปตามกล่อง แต่ไม่มีการฝืน ไม่มีการให้ตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายก็คือตายนะฮะ ตัวมันบวมเป่งแล้วก็มีน้ำเต็มท้องเลยฮะ ซึ่ง มันเป็นตัวที่ไม่น่าจะตายที่สุดเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ย มันกินง่ายนะครับ แข็งแรง หุ่นเพรียวตลอด ไม่เคยมีอาการบวมน้ำเลยนะ ไอตัวนี้ซะอีกเนี่ย ไอ้ butterfly เนี่ย บวมน้ำตลอดเวลาไม่เคยจะยุบเลยเนี่ย ไอตัวเนี้ย แม่งไม่ตาย อยู่มาได้ รอดมาได้จนถึงวันนี้ ก็ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่นะ แต่มันบวมอืดทุกวันอะ กับไอ้นี่เหมือนกัน ไอ้นี่ ตัวเคลมได้มาใหม่ ก็ บวมน้ำเหมือนกัน บวมทุกวันเลย ก็จะไอ้รุ่นนี้ก็จะมีไอ้ตัวนี่แหละครับ โซโล่นี่นะฮะ ที่หุ่นผอมเพรียว เป็นปกติที่สุดนะครับตัวนี้นะครับ ผมว่าไอ้นี่มันน่าจะตายก่อนนะเนี่ยดูดิ มัน โอ้โห ดูดิ เนี่ยมันไม่น่าจะอยู่รอดจนถึงวันนี้ดูดิ กลม มีแต่น้ำเต็มตัวนะ แต่มันก็ยังรอดนะ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า ทำไมไอ้ Mango มันไปเร็วจัง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ตอนที่ล้างกล่องอ่ะ มันก็ยังแข็งแรงนะ ก่อนล้างก็กินอาหาร ผมก็ให้มันกินนิดเดียวเอง นะครับ ไม่ได้กินเยอะอะไรเลย เห็นบางคนในคลิป อื่นๆนะฮะที่เขาเลี้ยงกันนะเลี้ยงฮอร์นฟรอกอ่ะให้หู เมื่อเทียบกับขนาดตัวแล้วอ่ะ ให้ไปได้ไงไม่รู้พวกปลาเอ่ยหนอนเอ่ยอะไรพวกนี้ให้หู ใหญ่เกือบเท่าตัวมันอ่ะ เขาก็ให้กันได้ไม่เห็นเป็นไร หรือว่ามันตายแต่เขาไม่บอกเราก็ไม่รู้นะ ผมก็ระวังมากเรื่องอาหารเนี่ย อาหารปั้นนะครับ ขนาดความใหญ่ก็คือ ช่วงระหว่างตาซ้ายกับตาขวานะฮะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กไปอ่ะ ผมว่าผมโอเคแล้ว ไม่น่าใช่เรื่องอาหารนะฮะ เมื่อกี้อาจจะเห็นแวบๆ บางคนอาจจะเห็นแวบๆ อาจจะคอมเมนต์มาว่าให้ทำอะไร ผมรู้แต่ผมไปทำนะครับ แป๊บนึงนี่คือ ขี้นะครับ มันขี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปทำ ขออัดคลิปแป๊บนึงก่อน ไม่อยากสะดุดนะครับ ก็ ผมก็ศึกษานะครับ เรื่องของ อาการ บวมน้ำนะครับ มาเยอะพอสมควรนะฮะ ก็จะแบ่งเป็นสอง คือผมศึกษาแต่ของ เว็บของคนไทยครับ คนไทยเขาจะบอกว่า ติดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็มีชื่อแบคทีเรียภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดนะฮะ ก็จะบอกแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุนะ เพราะว่ากบเนี่ยมันไวมาก ไวต่อความสะอาด ไวต่อสิ่งเร้าต่างๆนะครับ ความเครียดอะไรพวกนี้ทุกอย่างมีผล อุณหภูมิ นะครับ มีผลกับกบหมด นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กับกบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปศึกษาดู จากเว็บไซต์ต่างประเทศนะฮะ ก็คือเขา ของต่างประเทศถ้าเราไปค้นคำว่า Horn frog อะบางทีมันอาจจะได้ข้อมูลน้อยนะ อยากได้ข้อมูลเยอะๆนะครับ เราใช้คำว่า Pacman Frog นะครับ ก็จะมีข้อมูลของ Horn frog เพียบเลย ผมก็ไปเจอนะครับ เว็บบอร์ดนะครับ ก็ให้ข้อมูล อันนี้คือผมก็ คือเขาเป็นฝรั่งนะเป็นฝรั่งเขาอาจจะรู้เรื่องมากกว่าเรา หรือเขาอาจจะมั่วก็ได้นะครับ ผมก็ บอกสิ่งที่ผมไปอ่านเจอแล้วกันนะครับ เขาก็ เขาก็ บอกว่าสาเหตุการบวมน้ำ มัน เกิดจากตัวกบเองนะครับ ก็คือ เกี่ยวพวกระบบอวัยวะภายใน ของพวก ตับและก็ไตนะฮะซึ่ง มันอาจจะได้รับของเสียมานะครับ เส้นน้ำอาจจะสกปรกนะครับหรือว่ามีคลอรีนมีไนเตรตซัลเฟต ฟอสเฟตปนเปื้อนมาอะไรพวกนี้แล้วมัน ไตมันมีปัญหามันขับ เหมือนกับไตมันวายอะไรเงี้ยมันขับของเสียออกมาไม่ได้นะฮะ น้ำมันก็เลยคั่งอยู่ในร่างกายมัน อาจจะเป็นมาแต่กำเนิดก็ได้นะครับหรือว่า มาเจอสารพิษอะไรที่มันแรงๆเกินไปแล้วโดยเฉพาะวัยเด็กอะไรเงี้ยมันก็ ร่างกายยังไม่ 100% ยังไม่แข็งแรงบริบูรณ์อย่างเงี้ยก็คือพอมาเจอ น้ำปนเปื้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะ แบบเฉียบพลันอะ ซึ่งผมคิดว่า มันก็มีส่วนเหมือนกันนะ เพราะว่า ไอ้แบคทีเรียหาเหวอะไรนั่นนะที่เขาบอกว่ามันทำให้เป็นโรคบวมน้ำอะ มันไม่ใช่อะเพราะว่าผมอะ ล้างมือทุกครั้งนะครับ ในการจับกบแล้วผมก็ ทำความสะอาดนะครับกล่อง และเปลี่ยนน้ำ ทุกวันนะครับ อาหารผมก็ใช้อาหารปั้นนะฮะไม่ได้ใช้อาหารสดที่อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อปนเปื้อนอะไรมา ปริมาณอาหารผมก็ให้ พอดีนะครับ ก็ถ้าคิดแบบนี้ ก็จบอะก็มันไม่แข็งแรงอะไรเงี้ย ก็ได้นะฮะ ก็ดูดิก็ไอตัวนี้นี่ ผมก็ยังงงว่ามันไม่ตายคือผมไม่ได้แช่งมันนะ คือผมก็อยากให้มันอยู่รอดนะแต่เพียงแต่ว่าสารร่างสารรูปมันไม่น่าจะแข็งแรงอยู่มาได้จนถึงวันนี้ไง ผมก็อยาก ไอตัวเหลืองอ่ะมันไม่น่าตายไง Mango มันแข็งแรงอ่ะมันกระโดดมัน alert แล้ว มันกินได้อ่ะ ไอเนี่ยไม่กินเลย ไอ้นี่ถึงกำหนดให้อาหารนะครับวันเว้นวันนะฮะ เมื่อวานก็ไม่กินนะเกเร วันนี้ผมก็เลยไม่ป้อนมันอะดูดิกระดูก หลังตรงก้นกบโผล่ขึ้นมาแล้ว ผอมแล้ว วันนี้ผมก็ไม่ให้มันกินนะฮะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนก็ให้กิน ไอ้กินยากอะ คือบางตัวมันก็กินยากมันก็กินยากจริงนะ ไม่ว่าจะป้อนจะยัดจะอะไรยังไงมันก็ไม่กิน เหนื่อย ป้อนแต่ทีใช้เวลาเหนื่อยแต่ไอ้ Mango อ่ะ เอายื่นไปตัวหน้ามันอ่ะมันงับโดนครั้งเดียวงับโดน คือจบเกมเลยคือผมแบบ รักมันมากเลย ไอ้ตัวอื่น ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย ก็งับไม่ค่อยโดนนะ ยื่นเข้าไป ก็ ไปเยี่ยมให้แย่ปากก็ไม่งับ ต้องทำอาหารตกลงมา แล้วดูดิพื้นกล่องก็แฉะ อาหารตกไปตกแล้วตกไปตรงนั้น ก็เละเลย <laughs> เละนิ่ม ก็ต้องทิ้งอีก แต่เจ้า Mango ไม่มีเลยนะ ยื่นเข้าไปข้างหน้า ครั้งเดียวงับโดน ไอ้พวกนี้ยื่นไปข้างหน้า งับไม่โดน งับไม่โดน 3-4 รอบ มันก็เบื่อใช่ไหม มันก็ไม่งับ ก็ต้องมาโยนให้มัน โยนก็งับไม่โดนอีก หรือบางทีงับโดน มันก็กินไปนิดเดียว ไอ้ที่เหลือมันก็กัดแล้วมันก็ขาดอะไรเงี้ย เพราะมันเละไง ก็คือผมก็เหนื่อยใจอะไรเงี้ยพวกเนี้ย และแต่ตัวที่มันดีๆมันก็มาตายอย่างเงี้ย ผมก็เลยเสียใจมาก เศร้าใจนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาระบายแค่นั้นเองนะฮะ อัปเดต ข่าวคราววง ไอ Horn frog ในบ้านผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปล้าง เนี่ยเพิ่งล้างกล่องมานะ จับมันไปว่ายน้ำมันก็ไม่อื้อนะฮะ ก็มาอื้อตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องจัดการเคลียร์นะครับ สิ่งปฏิกูลเหล่านี้ฮะให้เรียบร้อยนะ เพื่อสุขภาพที่ดีของมันนะครับ ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ Akaram 15 จุ๊บจุ๊บ